สวัสดีครับ ผมมณฑลไหลสังจาก Channel GolfSkyNet นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องของการใช้ตัว Manager ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ในส่วนของตัว Manager เนี่ยมันจะมีแท็บให้เราเลือกก็คือ Toolpath Solid Plane Level แล้วก็ Recent Function นะครับ ในส่วนของตัว Toolpath ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บในเรื่องของการใช้ขั้นตอนการสร้าง Toolpath ต่างๆ แล้วก็ขั้นตอนการสร้าง Solid ในแท็บของ Solid นะครับ แล้วก็ Plane ต่างๆที่เราได้ทำการสร้าง แล้วก็ Level นะครับ ที่เราเก็บพวก Entity ต่างๆ แยกระดับชั้นเอาไว้นะครับ แล้วก็ Recent Function ก็คือคำสั่งที่เราเพิ่งเริ่มใช้ไปนะครับ ในหน้าต่างของตัว Manager ตัวนี้นะครับ หรือเราเรียกกันว่า Docking Manager เนี่ย เราสามารถที่จะซ่อนไปได้นะครับ โดยการคลิกตรงหมุดตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกตรงหมุดตรงนี้เนี่ย เรียกว่า Auto Hide เนี่ย จะเห็นว่าแถบเนี่ยเขาจะเก็บไว้ทางด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะลากเมาส์เนี่ยเปิดออกมาได้นะครับ เพื่อเปิดแถบออกมาได้ บางครั้งเนี่ยเราต้องการพื้นที่ว่างๆในการเขียนแบบงานเนี่ย เราสามารถที่จะใช้เทคนิคอันเนี้ยนะครับในการเปิดปิดได้นะครับ เราคลิกไปที่ Level มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ เห็นไหมครับ คลิกไปที่ Toolpath ก็จะเปลี่ยนแท็บเป็น Toolpath ให้ พอเราเลื่อนเมาส์ออกไปทางด้านพื้นที่ในการเขียนงานต่างๆเนี่ย หน้าต่างทางด้านของ Docking นะครับ เขาก็จะทำการซ่อนเก็บเอาไว้แบบนี้นะครับ ทำให้เราได้เนื้อที่บริเวณด้านซ้ายมือเนี่ยเยอะขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ผมปักหมุดไว้เหมือนเดิมนะครับ เห็นว่าเขาจะกลับมาละ ในบางครั้งนะครับ เราอาจจะต้องการที่จะย้ายแท็บของ Manager ตัวนี้ไว้ทางด้านขวาเนี่ย เราสามารถที่จะย้ายได้นะครับ โดยการคลิกปุ่มซ้ายของเมาส์ตรงบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากไปวางนะครับ จะเห็นว่าไอคอนตรงนี้มันจะมีอยู่นะครับ เราลากไปวางไว้ตรงไอคอนทางด้านขวามือนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เราไว้ไอคอนทางด้านบน เขาก็จะเอาแท็บไว้ด้านบนเห็นไหมครับ ไว้ด้านล่าง หลักการเดียวกันนะครับ จับเอาไว้ทางด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ถ้ามันขยายใหญ่ไปเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกเมาส์ไปตรงเส้นขอบตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ทำการลากออกมานะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ ลากอีกทีหนึ่งจะเห็นว่ามันจะมีไอคอนตรงกลางหน้าจอเนี่ยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอามาลากวางตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไว้ทางด้านไอคอนทางด้านขวามือเนี่ย เขาก็จะไปไว้ทางด้านขวามือให้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเอาไว้ทางด้านซ้ายเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องลากมาไว้ที่ไอคอนตรงนี้นะครับ เอาไว้ที่ไอคอนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ บางครั้งเนี่ยแท็บตรงนี้บางทีเราอาจจะไม่ได้สร้างโมเดลเนี่ย เราอาจจะทำการปิด ตัว แท็บของ Solid ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะนั้นหลักในการปิดเนี่ยก็คือให้คลิกไปที่ตัว กากบาทตัวนี้นะครับ ก็คือตัว close นะครับ พอเราคลิกไปแล้วนะครับ แท็บ ทางด้านล่างของ Manager เนี่ยก็จะหายไปเห็นไหมครับ ก็มีเฉพาะตัว Toolpath Plane Level Recent โอเค ตอนนี้สมมุติว่าผมจะปิดตัวแท็บของ Recent นะครับ ผมก็ใช้หลักการเดียวกัน นะครับ เราก็จะได้แท็บ เหลือแค่สามแท็บลักษณะแบบนี้ ต่อมาถ้าเราอยากจะเปิดทำไงครับ ก็ให้คลิกไปที่ View นะครับ ก็เปิดคลิกไปที่ตัว Solid ตัวนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็แท็บก็จะมาแล้วเห็นไหมครับ ถ้าจะคลิกไปที่ตัว Recent Function นะครับ ก็จะมาเหมือนกันเห็นไหมครับ หลักการก็คือแบบนี้นะครับ ในการปรับแต่ง ย้ายตำแหน่งของตัว Tab Manager นะครับ ต่อมานะครับ บางทีเนี่ยเราอยากจะต้องการเปลี่ยนสีพื้นตรงบริเวณนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้โดยคลิกไปที่ตัว Option ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Background Color นะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นสีน้ำเงิน กดโอเคออกมา จะเห็นว่าพื้นตรง Toolpath เนี่ย นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินละนะครับ ในส่วนของ Solid ก็เหมือนกันนะครับ คลิกไปที่ Option คลิกไปที่ Background Color นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ สีตัวนี้นะครับ ออกสีเทาๆ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นให้ลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราคลิกไปที่ แท็บ Toolpath สีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อแยกแยะความชัดเจนนะครับ ระหว่าง แท็บคำสั่งต่างๆนะครับ นอกจากว่าเราจะเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย เรายังเปลี่ยนลักษณะของฟอนต์ก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกขนาดของฟอนต์ได้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Line Color เราก็สามารถที่จะเลือกได้เหมือนกันนะครับ ถ้าต้องการกลับมาให้เป็นเหมือนรูปแบบตั้งต้นนะครับ ก็สามารถใช้คำสั่งตัว Restore Default ตัวนี้ได้นะครับ จะเห็นว่าคำสั่งต่างๆ รูปแบบของสีเนี่ยก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของตัว Recent Function กันนะครับ สมมุติว่าในส่วนของตัว wireframe เนี่ย ผมจะลองสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ลากไปลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดโอเคออกมา เรามาดูตัว Recent Function นะครับ จะเห็นว่าคำสั่งล่าสุดเนี่ย ก็จะอยู่ทางด้านบนนะครับ ถ้าผมสร้างวงกลมหนึ่งวงลักษณะแบบนี้นะครับ กดโอเค เห็นว่าคำสั่งวงกลมเนี่ยก็จะออกมาแล้ว เห็นไหมครับ ตัวแท็บตัว Recent หรือ Level Plane แล้วแต่เนี่ย เราสามารถที่จะลากออกมาได้นะครับ โดยการคลิกซ้ายที่ตัวแท็บตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากออกมาวาง เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะลากออกมาได้นะครับ ปรับขยายยืดหดได้นะครับ ให้เป็นหน้าต่างที่มันลอยๆออกไป ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ โอเค ตอนนี้ผมจะวาดสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คำสั่งสี่เหลี่ยมก็จะมาแล้วนะครับ กดโอเคออกไปนะครับ ตอนนี้ถ้าอยากจะสร้างเส้นอีกทีหนึ่งบางครั้งเนี่ย เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นไปเลือก wireframe แล้วก็คลิกคำสั่ง line นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะอยู่ในเมนูของตัว Surface นะครับ เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง Recent เนี่ยได้เลยนะครับ คลิกคำสั่ง line ก็ลากได้นะครับ ลักษณะคือแบบนี้นะครับ คลิกสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเอาตัว Recent เนี่ยกลับไปไว้ที่แท็บเหมือนเดิมนะครับ เราสามารถที่จะคลิกซ้ายตรงด้านบนนะครับ แล้วก็ลากไปวางไว้ที่แท็บได้เลยเห็นไหมครับ ก็จะกลับมาอยู่ที่TabManager นี้แล้วนะครับ หลักการก็คือแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลากเลเวลเนี่ยออกมาทางด้านนอกนะครับ ลักษณะแบบนี้ ถ้าต้องการเก็บไปที่ตัวทางด้านซ้ายของ Tab Manager นะครับ นอกจากที่เราจะลากคลิกซ้ายตรงนี้แล้วลากไปวางแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะกดดับเบิลคลิกตัวนี้ได้เลยนะครับ ด้านบนนะครับ ตัวแท็บชีตตัวนี้ก็จะกลับมาไว้ที่ตัว Manager นะครับ ล่าสุดลักษณะแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะย้ายตำแหน่งได้โดยการคลิกซ้ายนะครับ ที่แท็บชีตตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากไปวางนะครับ ก็แล้วแต่เราจะไปไว้ตำแหน่งไหนต้องการทางด้านล่างนี้นะครับ ครับก็สรุปนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะสอนการ ย้ายทางด้านแท็บของ Manager นะครับ ไปไว้ที่ตำแหน่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็การ Resize ก็คือการเพิ่มขนาดนะครับ หรือว่าการลดขนาดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ ดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อที่ให้กลับไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ ซ่อนนะครับ ในส่วนของที่ ให้ได้พื้นที่ตามที่ต้องการให้ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการปิดแท็บในเรื่องของ แท็บชีตที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดขึ้นมาใหม่ได้ นะครับ แล้วก็ในการเปลี่ยนสีโดยการใช้ option นะครับ ตรงนี้นะครับ ว่าต้องการให้เปลี่ยนแท็บสีอะไร แล้วก็ในเรื่องของการใช้คำสั่ง Recent ต่างๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ช่อง Channel GolfSkyNet ขอบคุณครับ